สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาทำน้ำกระชายนะคะ น้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะคะ อร่อยอร่อยไว้ทานต้านโรคนะคะ กระชายมี คุณสมบัติสรรพคุณมากมายนะคะ กระชายนะคะ ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรง กระชายยังเป็นอายุวัฒนะนะคะ ยาอายุวัฒนะกระชายก็ บำรุง สมองบำรุง ตับนะคะ ที่แน่ๆที่ชอบมากที่สุดก็คือกระชายช่วยให้ผมไม่หงอกนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ วัตถุดิบนะคะ อุปกรณ์วัตถุดิบของเราก็จะมีกระชายนะคะ กระชายแล้วก็มะนาวน้ำผึ้งขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ แล้วก็มีเครื่องปั่นนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ ก็ต้องล้างกระชายให้สะอาดนะคะ แช่น้ำเกลือนะคะ แช่น้ำเกลือก่อนนะคะ สัก15 นาทีนะคะ เพื่อนๆ ก่อนที่จะมาหั่นนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ หั่นกระชายแล้วก็นะคะ หั่นกระชายแล้วก็มาปั่นนะคะ เพื่อนๆนะคะ เราก็มาหั่นกระชายต่อให้เสร็จเลยนะคะ เราต้องแช่น้ำสัก15 นาที แล้วก็ล้างอีกน้ำอีก2-3 รอบนะคะ เราแช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อจะฆ่าเชื้อต่างๆนะคะ เชื้อโรคบน กระชายเขาอยู่ในดินนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำไปปั่นนะคะ ขณะนี้ก็ หั่นกระชายเสร็จแล้ว แล้วก็จะเตรียมปั่นนะคะ ก็พี่หลิวก็เทน้ำลงแล้วนะคะ น้ำก็กะเอานะคะ ประมาณ สัก 20 LM นะคะ เราเริ่มปั่นกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ จะได้น้ำกระชายนะคะ เราก็มาปั่นกระชายให้ละเอียดเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า คือปั่นกระชายนะคะ นะคะ ขณะนี้เรา นะคะ เราก็ปั่นกระชายนะคะ ละเอียดแล้วนะคะ เราก็ รอบนะคะ เพื่อความละเอียดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราก็จะกรองนะคะ น้ำกระชายนะคะ น้ำกระชายที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกรองนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ เราก็จะกรองนะคะ น้ำกระชายสดๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ มีสรรพคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ กระชายขาวซึ่ง ก็เหมือนกับโสมไทยนะคะ ช่วยปรับสมดุลร่างกายนะคะ ช่วยในเรื่องรักษา ป้องกันผมหงอกนะคะ เป็นสิ่งที่ ชอบมากเลยนะคะ ข้อนี้นะคะ แล้วก็ต้านเชื้อโรคด้วยนะคะ เชื้อโรคที่กำลังฮิตตอนนี้นะคะ เราก็จะได้น้ำกระชายสดๆนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ นะคะ น่าทานนะคะ เราก็จะมาผสมนะคะ ผสมกับ น้ำมะนาว น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ ดื่มชื่นใจนะคะ แต่ว่าเราจะดื่มมากไม่ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ ต้องดื่มพอประมาณ เพราะว่า กระชาย เองเขาก็เป็น เขาเป็นของกระชายนี่เป็นของร้อนนะคะ ทานมากก็ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ ต้องทานพอเหมาะพอควรนะคะ แล้วแต่เรานะคะ ผสม น้ำผึ้งนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ สรรพคุณยอดฮิตจริงๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ เรานะคะ น้ำมะนาว เติมน้ำมะนาวนะคะ ถ้าเราคิดว่าข้นมากเราก็สามารถเติมน้ำได้อีกนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ แล้วกระชาย ที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่ขวดแช่ตู้เย็นได้เป็นเดือนนะคะ เพื่อนๆจ๋าทานได้เป็นเดือนนะคะ ไม่เสียนะคะ น้ำกระชายก็ปั่น เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผสมด้วยน้ำผึ้ง น้ำมะนาวนะคะ รสกลมกล่อมนะคะ ใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ ตอนนี้น้ำกระชายก็เสร็จแล้วนะคะ ปั่นแล้วก็มาผสมทานสดๆนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะผสมกับน้ำผึ้ง มะนาวนะคะ อร่อยมากค่ะแล้วก็ใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ สรรพคุณเหลือล้นนะคะเพื่อนๆนะคะมีสรรพคุณมากนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกไม่ให้เปราะด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ แล้วก็ ผมหงอกนะคะป้องกันผมหงอกนะคะถูกใจทุกท่านนะคะข้อนี้ถูกใจทุกท่านนะคะ ชิมดูแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะกลมกล่อมนะคะ แล้วส่วนที่เราปั่นไว้เรา เอาไว้ได้นานนะคะเก็บใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้นะคะเราคงจะไม่มาปั่นบ่อยๆนะคะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะสรรพคุณมากจริงๆนะคะสมุนไพรไทยนะคะแล้วเป็น นะคะเหมือน ปรับสมดุลร่างกายด้วยนะคะ สมุนไพร ไทยของเรานะคะ น่าทานไหมคะ ท่านผู้ชมนะคะ น้ำ กระชายนะคะน้ำกระชาย น้ำผึ้งมะนาวนะคะเพื่อนๆจ๋า น่าทานมากนะคะสีสันก็สวยงามนะคะ สรรพคุณก็ มากมายนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ ช่วยลดผมหงอกนะคะ <laughs> ช่วยป้องกันผมหงอกนะคะเพื่อนๆนะคะท่านหญิงท่านชายนะคะ สรรพคุณมากมายนะคะ สรรพคุณมากดีมากนะคะสรรพคุณเลิศมากเป็นสมุนไพรไทย ที่หาได้ง่ายนะคะช่วงนี้ก็สมุนไพรมาแรงนะคะ ขอให้เพื่อนๆก็พิจารณากระชายนะคะน้ำกระชายไว้ นะคะ รับประทานดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ ค่ะ สีสันน่าดื่มมากนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ สรรพคุณล้นเหลือนะคะ กระชายเป็นยาร้อนนะคะดื่มพอประมาณนะคะเพื่อนๆจ๋าอย่าดื่มมากเกินไปนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะก็เก็บใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือน 2-3 เดือนนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่เสียนะคะเพื่อนๆนะคะ